ค่ะ สวัสดีค่ะ พีทีมุกนะคะ วันนี้นะคะ มุกจะมาแนะนำท่าทางออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะบักค่ะ ซึ่งทำไมมุกถึงยกประเด็นนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าจากที่สังเกตเนี่ย ลักษณะงานของคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านหน้าค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องเอื้อมแขนมาทางด้านหน้า เป็นระยะเวลายาวนานในแต่ละวันนะคะ ก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อสะบักของเราทางด้านหลังเนี่ยถูกยืดเยอะ เมื่อกล้ามเนื้อถูกยืดนานๆ ก็อาจจะทำให้ความแข็งแรงน้อยลง หรือว่าส่งผลให้มีอาการปวดได้ค่ะ วันนี้นะคะก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่มุกจะมาแนะนำท่าทางออกกำลังกายให้ทุกคนค่ะ จะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ ท่าแรกของเรานะคะก็คือท่า wall slide ค่ะ โดยท่านี้นะคะจะเป็นท่าทางออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะบักนะคะที่อยู่ทางด้านหลัง โดยให้คนไข้นะคะยกแขนขึ้นสองข้าง ตั้งฉากประมาณ เก้าสิบ องศาในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นให้กดไหล่ลงเล็กน้อย บีบสะบักไปทางด้านหลังนะคะ และให้เลื่อนแขนขึ้นตรงๆทางด้านบน โดยที่แขนทั้งสองข้างนะคะ เลื่อนชิดติดกำแพง หลังจากนั้นค่อยๆเลื่อนแขนลงทางด้านล่างค่ะ โอเคดีค่ะ เลื่อนขึ้นทางด้านบนค่ะ คนไข้จะรู้สึกตึงๆตรงบริเวณสะบักทางด้านหลังนะคะ แต่ว่าถ้าหากคนไข้รู้สึกตึงตรงบริเวณบ่าทั้งสองข้างแสดงว่าอาจจะทำผิดกล้ามเนื้อนะคะ ค่ะ ค่ะ ท่าต่อมานะคะ ท่าที่สองก็คือท่า W exercise ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์เข้ามาเสริมก็คือดัมเบลนะคะ สามารถใช้ได้ ศูนย์จุดห้า หรือว่า หนึ่ง กิโลก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากท่านใดที่ไม่มีดัมเบลก็สามารถใช้ขวดน้ำได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นให้คนไข้นะคะ ถือขวดน้ำหรือว่าดัมเบลเอาไว้ และยกแขนขึ้นทั้งสองข้างค่ะ ยกแขนขึ้นในลักษณะนี้ ข้อศอกนะคะ ชิดกับลำตัวแล้วก็บีบสะบักไปทางด้านหลังค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นรูป W นะคะ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ อ่ะ หุบแขนเข้าค่ะ ค่ะ แล้วก็เปิดแขนออก คนไข้จะรู้สึกตึงๆบริเวณสะบักทางด้านหลังนะคะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งเซต ทำซ้ำสามเซตค่ะ ค่ะ ท่าต่อมานะคะ ก็คือท่าที่สามของเรา โดยท่านี้นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อสะบักแบบ closed chain นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ จะคล้ายๆกับท่า push up ค่ะ แต่ว่าเรามายืนแล้วก็เอามือสองข้างยันกำแพงเอาไว้นะคะ ให้มือสองข้างห่างประมาณลำตัวเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เหมือนดันตัวไปทางด้านหน้า แล้วบีบสะบักสองข้างมาทางด้านหลังนะคะ ไหล่สองข้างไม่ยกขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้โก่งตัวมาทางด้านหลัง สะบักสองข้างจะเปิดออกในลักษณะนี้นะคะ โดยข้อสำคัญของท่านี้ก็คือข้อศอกสองข้างจะต้องเหยียดตรงไว้เสมอ นะคะ อ่ะ ให้ทำซ้ำอีกรอบนึงค่ะ บีบสะบักมาทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ ดันตัวไปทางด้านหลัง อ่า ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะก็คือท่าที่สี่ค่ะ โดยท่านี้นะคะจะเป็นการออกกำลังกายของตัวกล้ามเนื้อสะบักมัดใหญ่ค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อสะบักมัดนี้นะคะ จะอยู่บริเวณทางสะบักตรงนี้นะคะ ยาวไปถึงตรงหลังส่วนล่างค่ะ โดยให้คนไข้เริ่มจากท่านอนคว่ำนะคะ หลังจากนั้นให้เอานิ้วก้อยชี้ขึ้นฟ้านะคะ ข้อศอกเหยียดตรง หลังจากนั้นให้บีบสะบักเข้าหากันและกดไหล่ลงและยกแขนขึ้นค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ บีบสะบักกดไหล่ลงแล้วยกแขนขึ้นค่ะ คนไข้จะรู้สึกตึงๆเมื่อยๆตรงบริเวณนี้นะคะ โดยให้คนไข้ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง สาม เซตนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าทางออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อสะบักค่ะ ซึ่งก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยลองนำไปออกกำลังกายดู เผื่อว่าอาการปวดหรืออาการตึงเมื่อยล้าบริเวณบ่าแล้วก็สะบักนะคะ จะน้อยลง แต่ว่านอกจากที่เราออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็ต้องปรับการนั่งหรือว่าลักษณะงานที่อยู่บนโต๊ะเราเนี่ย หากมันไกลเกินไปก็อาจจะต้องปรับให้มันใกล้มากขึ้น เพื่อที่จะลดการที่เราต้องเอื้อมแขนไปทางด้านหน้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ